เอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากเลยค่ะ ได้ทำบุญวันนี้ รู้สึกดีเนาะตั้งยังไม่ทำบุญก็มีลูกค้าเข้าทุกวันแต่ เนี่ยค่ะ พระมาเจอมาอะไรให้แล้วก็รู้สึกดี อยากรวยด้วย
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายข้าวหลวงปู่นะอิมัง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สูปะพยัญชนะ
นะ
สัมปันนัง
นะ
สาลีนัง
นี่นะ
โภชนานัง
อานะ
ตะกังวลัง
อา
พุทธัสสะ
ภาษา
ปูเชมะ
อุเชมะ
ต่อไปถวายทานว่าตามนะ
พระพรหมเหรอครับ
อิมานิมยังพันเต ปัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุพันเต
อาทุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
หัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
อิทายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับสิ่งของบริวาร
สิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับสิ่งของบริวาร
กับสิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
อันมีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมและนายเวร
เจ้ากรรมและนายเวร
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
ขอสิ้นกาลและนานเทอญ
ทีนี้ก็ขยับสถานที่ อาจารย์เก้าเก้าใบเลย ลองน้ำของเราของคนเปื้อน อาจารย์ก็ป่ามีมาลองให้
ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องร้องก็ได้
เขาบอกให้วางก็วาง
เออวาง
ไม่ต้องกลัวเปียก
ไม่เป็นไรนะครับเปียกเดี๋ยวเช็ด
นี่จะไหนเกะกะนะ คุณขยับไปอีกนะคุณขยับไปอีก อาจารย์ก็ได้ขยับ
ทินังเปตานังอุปกวเต อิจิตังมติตังตมังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยาเน
ทพุทธานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกสัพเพวะพุทธาสุขนังภวันตุอโสปิตาตาจะสุนันสุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิโวคะเตภุปุญเยสตุปาทะกรังอปาปังธา โอปเตสังอนุการคานังตัสมาหิพุทธานิสเมตุสัพเพเมตังกโรธมนุสิยาปจายภูเตสุภาลังอัตปาติกายติวาจรัตโตจารันติเยมริงปัจโจปการังอภิคังขมานาเตโขมนุสาตนุกานุภาวะโพตาวิเศษเสนมเหติกาจะอธิสมานาปโรเจหิยาตาตัสมาหิเนรักขตาปมาตา
สัพพพุทธานุภา
เวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิฏกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตตุนิเมตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยตวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคาพยาเวราโสกาสาจุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาชยสิทธิตนังลาปังโสติภาคยังสุขังวรังสิริอายุจวันโนจะโพธังวุติจยสวัสสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต โตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภา ตังสุจิตังสุขโนสุภโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานรพันตเตปทากิเน พุทธาปลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเต